โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน trick เวลาปิดช่วยเล็งควรฝึกยังไง เล่นยังไง ปรับความไวเท่าไหร่แต่ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็ไม่ใช่ pro player หรือมืออาชีพอะไร ผมเป็นแค่ player ธรรมดานะครับ อย่าดราม่านะเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปห้อง training แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวหาปืนแป๊บหนึ่งนะครับ ปืนที่ผมจะใช้จะเป็น M4 นะครับผม ปืนนี้น่าจะเป็นปืนมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของแต่งเดี๋ยวผมจะแต่งให้ครบเลยก็ได้ครับ ส่วน grip ที่ผมจะใช้เป็นสามเหลี่ยมเก่านะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องศูนย์เล็งเดี๋ยวผมจะใช้เป็น red dot ก่อนนะ ขอย้ำอีกทีนะครับ นี่เป็นการฝึกส่วนตัวของผมเองนะ ผมไม่ใช่ pro player อะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความไวกันก่อนนะครับ ปกติผมจะปรับไว้ red dot ผมจะปรับไว้ 350 อะไรอย่างงี้ครับ แต่ผมจะ soft ลงมาเหลือ 300 เพราะเวลาเล่นเร็วเกินไปแล้วปิดช่วยเล็งผมรู้สึกว่า red dot มันจะส่ายเกินไปครับ มันเป็นความรู้สึกของส่วนตัวของผมเองนะ มัน ไม่รู้ครับ ใครถนัดแบบไหนก็ไม่ว่ากันครับผม นี่ครับ ฝึกขึ้นเป้าให้ตรงก่อนครับ อันดับแรกเวลาปิดช่วยเล็งมันจะไม่ช่วยดูดเป้าไปหาศัตรูครับ เราต้องขึ้นเองล้วนๆเลย เนี่ยครับ ผมก็ขึ้นตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แบบนี้ครับมาอยู่ที่การฝึกฝนของคนด้วยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการปาดแบบขึ้น scope ดูนะครับ นี่ครับ ผมจะพยายามขึ้นเป้าให้ชิดแบบชิดกล่องข้างหน้าให้มากที่สุดนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างอย่าว่ากันนะครับผม เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆครับผม ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นเป้าตรงเองอะครับ หลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหาแบบเวลาปิดช่วยเล็งแล้วมันจะขึ้นเป้าไม่ค่อยจะตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝึกแบบนี้ก็ได้ครับ ฝึกแบบผมก็ได้ ลองดูนะครับผม หรือใครมีวิธีที่ฝึกดีกว่านี้ก็เอาเลยครับผมไม่ว่ากันครับ นี่ครับ ฝึกเป้าฝึกแบบนี้ก็ได้ครับผม ฝึกยิงขึ้น scope ให้เข้าหัวอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธียิง scope คูณ3หรือคูณ4ยิงยังไงให้นิ่ง หรือยิงยังไงให้โดนก็ไปดูกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เป็นคูณ3ก่อนนะ ขอเก็บกระสุนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกระสุนไม่พอยิง ส่วนคูณ3ผมก็จะฝึกคล้ายๆ red dot แล้วครับ ผมจะฝึกขึ้นเป้าให้โดนหัวก่อนครับ ถ้าถามว่าฝึกแบบนี้ไปเพื่ออะไร ผมจะฝึกไว้เผื่อกรณีที่เราสลับ scope หรืออะไรไม่ทันเราต้องใช้คูณ3ยิงระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็โดนบ้างไม่โดนบ้าง ส่วนเรื่องสเปรย์ อันนี้ผมจะบอกเป็นทริคเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมจะวางเป้าให้ต่ำลงมานะเวลาเล่นไจโรช้าๆความไวคูณ3ผมก็ปรับลงมานะครับจากแต่ก่อนผมเล่น300 400ตอนนี้ผมปรับเหลือ200นะครับ ถ้าถามว่าความไวช้ากับความไวเร็วมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ผมจะสเปรย์แบบ200ให้ดูก่อนนะครับความนิ่งของมันก็จะประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูการสเปรย์แบบ400กันเลยนะครับ ขอเวลาปรับความไวแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะโอเคนี่คือการสเปรย์แบบ400นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันส่ายกว่า200นะครับเพราะเวลาเราเล่นความไวเร็วเกินไปมันจะส่ายครับมันไม่ได้อยู่ที่ปืนครับผมมันอยู่ที่นิ้วหรือมือของเราครับว่าเราจะนิ่งแค่ไหนแต่ถ้าคนเล่น400 300เล่นได้ก็ไม่ว่ากันครับผม แต่ถ้าแนะนำคือเล่นกลางๆครับไม่เร็วและไม่ช้าเกินไปแต่ไม่รู้นะสำหรับคนที่ประสบปัญหาปืนส่ายหรือสเปรย์ไม่นิ่งสักทีอะไรเงี้ยครับลองปรับแบบผมดูก็ได้ครับ เนี่ยครับชัดเจน ผมว่า200มันไม่ค่อยส่ายครับผมแล้วแต่คนชอบครับอันนี้ ส่วนเรื่องคูณ4ก็คล้ายๆกันครับผมฝึกคล้ายๆกันความไวคล้ายๆกันครับแล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบเลยก็ได้ครับผม ต่อไปจะเป็นการยิงแบบไม่ขึ้น scope กันครับผมผมจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าเวลาปิดช่วยเล็งควรวางเป้าแบบไหนควรเล่นแบบไหนเวลาไม่ขึ้น scope ยิงอะไรอย่างงี้ครับ อ่ะโอเคครับนี่คือการยิงแบบไม่ขึ้น scope นะครับผมจะมาดูความไวก่อนนะ ความไวของผมน่าจะเป็น400นะครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ผมจะปรับเหลือ300ครับผม เดี๋ยวผมจะยิงแบบ400ให้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าจอมันจะสั่นแค่ไหน เนี่ยครับสั่นแบบได้เห็นได้ชัดเลยว่า รู้สึกว่าเป้าผมมันจะไม่อยู่กับที่อะครับ เดี๋ยวผมลองปรับแบบ300ดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไง เนี่ยครับเวลายิงมันแตกต่างกันยังเห็นได้ชัดเลยครับ ส่วนทริคระยะใกล้แบบปิดช่วยเล็งที่ผมจะบอกไปก็คือเป้าอย่าขยับเยอะเกินไปครับเวลาเราจะพยายามขยับเป้าตามศัตรูเนี่ยมันจะทำให้ยิงไม่โดนไปใหญ่เลยครับ ถ้าพูดมันคงไม่เห็นภาพครับผมเดี๋ยวผมไปยิงใน Deathmatch หรือ Arena ให้ดูเลยก็ได้ครับ ต้องขอย้ำอีกทีนะครับนี่คือการฝึกหรือทริคของผมเองนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย